ค่ะ FC สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสาวลิตตี้พาเลาะเนาะ สาวลิตตี้พาเลาะมาฉีดปุ๋ยเกล็ดมัน ปุ๋ยเกล็ดมันนาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สาวลิตตี้พาเลาะมาฉีดปุ๋ยเกล็ดมันนาหน้าแล้งเนาะค่ะ มันสาวลิตตี้พาเลาะอยู่ที่ 2 เดือนนะคะ มัน 2 เดือน สาวลิตตี้พาเลาะให้ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะพี่น้องค่ะ สูตรเสมอเนาะ ของแนนซี่นะคะ สาวลิตตี้พาเลาะใช้แล้วมีความรู้สึกว่ามันดีค่ะพี่น้องค่ะ มันเฮ็ดให้ปุ๋ยสาวลิตตี้พาเลาะ มันเฮ็ดให้มันสาวลิตตี้พาเลาะต้นเจริญเติบโตค่ะพี่น้องค่ะ ลำต้นก็ใหญ่นะคะ แล้วก็ใบก็สวยนะคะ สาวลิตตี้พาเลาะก็มาฉีดเองเนาะ <laughs> มาฉีดเองค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม บรรยากาศหน้าไร่มันสาวลิตตี้พาเลาะนะคะ มันนา 2 เดือนค่ะพี่น้องค่ะ ละต้นก็ใหญ่ส่ำนี่ล่ะเนี่ยค่ะ ต้นก็ใหญ่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ 2 เดือน แล้วก็แตกเลยนะคะพี่น้อง สาวลิตตี้พาเลาะคิดว่าลงหัวแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ต้นใหญ่แล้วลงหัวแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวลิตตี้พาเลาะใส่ของแนนซี่เนาะค่ะ สูตรเสมอนะคะ 20 20 20 ค่ะพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ FC นะคะ เกษตรนำกันค่ะ ลองเบิ่งค่ะ สาวลิตตี้พาเลาะลองแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าต้นมันสาวลิตตี้พาเลาะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ค่ะ นะคะ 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 สาวลิตตี้พาเลาะใส่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เกษตรด้วยกันนะคะ